นี่ทุกคน โอนเงินแล้วตอนนี้ สามสิบสามล้านสามแสนเนาะ
สามสิบสามล้านสามแสน
ไปแล้วครับกำลังกำลัง นี่ ไปแล้ว
แป๊บนึงนะ
ประกันเครื่องเนี่ยมันเท่าไหร่จะจักปี
ปีครึ่ง
ปีเครื่องเนาะ
ถ้ารถมีปัญหาหยังมันดับมันหยังเข้ามาเช็กมาแปลงกับซัพพอร์ตฟรีเด้อ
โดยโดยโดย
เบอร์โทรมันเบอร์เดียวเนาะ
เจ้า
ว่าเบอร์เราใส่อีกได้บ่
ได้บ่เพียงเอาเอาเบอร์เนี่ยเพื่อเขาจะติดต่อหา
เวลาโทรใส่ป้ายบ่ได้เบอร์หนึ่งแล้วที่โทรหาเบอร์หนึ่ง
เออห้าหกหกเก้าเก้าแปดหกหก
ห้าหกหกเก้าเก้าแปดหกหก
มากับหมูเนาะพี่เนาะ หมูแต่ข้าวเฮียนน้องกัน เขาเป็นพวกอะไรสับเว็บเว็บนี่เด้คือกันบ่
เว็บไอวะเว็บไอมาแต่ไทย
ร้อยร้อยสหานี่นะ
มาแต่ไทยเป็นคัน
อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พามาซื้อรถจักรพี่น้องรถจักรที่นำเข้ามาจากไทยเนาะ โอ้ทุกคน นี่คือรถนำเข้าจากไทยนะครับผม ขอดูราคานะครับทุกคนครับ โอ้คันเนี้ย ร้อยกว่าล้านนะครับ ประมาณแสนกว่าเนาะ แสนกว่า คันนี้ก็ เก้าหมื่นพี่น้องครับ โอ้ ถืออยู่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเลย
บ่ได้ได้ เงินนอกบ่ได้ได้เนี่ยเพ เขาเลยเดี๋ยวเอาเนี่ยเพเอา
นี่ครับ
แต่ที่กูมามาก
ห้างใช้จับพี่น้องเลย
ใช่ไหม เว้ย
คือมอเตอร์ไซค์ฝั่งลาวนี่จะแพงหลายพี่น้อง
เป็นหมวกเด้อ
รถเวฟธรรมดานี่ สามสิบปลายล้านเนาะแล้วก็รถเวฟ เวฟเป็นไหมเนี่ย อันนี้ประมาณเก้าหมื่น เก้าหมื่นปลายนี้รถ ที่ผมซื้อนะครับ มาอยู่ในเมืองก็ต้องมีรถจักรครับ สีแบบนี้บ่ค่อยมีบ่ บ่ บ่ค่อยมีมาบ่สีนี้
สี่
สีขาวอันนั้นสีบอลนี่
แม่นมีมาน้อย
อ๋อ เพราะว่าอยากขี่ต่างหมู่นะ
เนี่ย ของไอ้ร้านเขายังแถมได้นี่
<laughs> มักมักบ่คือไผ
มีคนบ่ได้แถมได้นี่
แม่บ่ นี่ครับทุกคน
อ่าขี่อยู่ปากซองก็บ่ให้ ก็บ่เออปกติมันมากับ
แถม
ต้องมากับมันอยู่แล้วรถ
มันบ่ เออนะฮะแถมเนาะ
ทุกอย่าง
ทางห้างแถม
นี่ครับ โอ้พี่น้องเลย ซื้อพอได้ขี่นะครับทุกคน พอได้ขี่ในเมืองเนาะ
ประเภท
รถผมซื้อนี่ประมาณ สี่หมื่นบ่สามสิบปลายล้าน
เอาตอนนี้แหละ
สามสิบสองล้าน
ว่ามันเป็นรถ
โอ้สี่หมื่นปลายก็หาหมื่นบ่ได้เนี่ยเงินบาทเนี่ย
มันเป็นรถกูอยู่วัด
โอ้ยอาจารย์เงินบ่
ฝ่ายอันเดียวกันเป๊ะเลย
รถจาน นี่ทุกคนใหม่ๆเลยพี่น้อง รับประกันจะปีมันเลยเนาะ เครื่อง
เออมันยาก
นี่ทุกคนของใหม่ของใหม่พี่น้อง น้ำมันเครื่องนี่มันกำลังใส่วะกำลังใส่วะ
อะไรก็
บอน้ำมันเครื่องนี่ใส่หรอบ่หรือจะไร
ใช่แล้ว
อ๋อใส่แล้วเนาะ
โอ้บ่ใส่บ่กล้าติดแล้ว
บอ <laughs> หกร้อยสิบ ครับทุกคน พี่น้องมีแต่รถงามครับ นี่เนาะ มีหลายคันมีหลายคัน ขอทายรีวิวห่านหน่อยเด้อ <laughs> เนี่ยมีแต่รถ พี่แดงว่าจะเอา ว่าจะเอาสีนี้พี่น้อง กับสีนี้โมโมมักมันนะ นี่ทุกคน โอนเงินแล้วตอนนี้ สามสิบสามล้านสามแสนเนาะ
สามสิบสามล้านสามแสน
ไปแล้วครับกำลังกำลัง นี่ ได้แล้ว
แป๊บนึงนะ
ประกันเครื่องเนี่ยมันเท่าไหร่จะจักปี
ปีครึ่ง
ปีครึ่งเนาะ
ถ้ารถมีปัญหาอย่างมันดับมันอย่างเข้ามาเช็คมาแปลงกับพวกเขาฟรีเด้อ
โดยโดยโดย
เบอร์โทรมันเบอร์เดียวเนาะ
เจ้า
ว่าเบอร์เราใส่อีกได้บ่
ได้บ่เพียงเอาเอาเบอร์เนี่ยเพื่อเขาจะติดต่อหา
เวลาโทรใส่ป้ายบ่ได้เบอร์หนึงแล้วที่โทรหาเบอร์หนึ่ง
เออห้าหกหกเก้าเก้าแปดหกหก
ห้าหกหกเก้าเก้าแปดหกหก
มากับหมูเนาะพี่เนาะ หมูแต่ข้าวเฮียนน้องกัน รถนี่เป็นเป็นของไทยบ่มาจากไทยโดยตรงบ่หรือว่าแบบ
บ่
ถ้าเป็นพวกอะไรสเว็บเว็บนี่เด้คือกันบ่
เว็บไอวะเว็บไอมาแต่ไทย
ร้อยร้อยสหานี่นะ
มาแต่ไทยเป็นคันหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
มีแต่โตอันเอาป้ายมาหั่นนะเพิ่นสิจ่ายเป็นเงินสดเงินโอน
ตัวไหนตัว
ต่อป้ายออกมาหั่น มาใส่ป้ายอยู่หั่นนะ
ตัวสามแสนบ่ อาจจะโอนแหละ
โอนเนาะ เดี๋ยวให้โอน แม่นวันที่เจ็ดเดือนสามที่เบิดกำหนดฟรีแล้วเข้ามาก่อนเด้อ
อ๋อ เจ้า
ได้มีแต่อย่าลืมเฮ็ดใบยั่งยืนที่อยู่ของเจ้ามาใบหนึ่งแล้วก็ก๊อปปี้บัตรประจำตัวใส่มานำเด้อ เราจะไปแล่นป้ายให้ถ้าบ่มีอันใบยั่งยืนที่อยู่นี่พวกเราแล่นป้ายให้บ่ได้เด้อ
อ๋อต้องก็มาให้ตอนนี้ได้บ่
แม่นเอามาให้ เฮ็ดใบยั่งยืนที่อยู่แล้วแล้วก็เอามาให้
โอเคโอเค
โอเค เรียบร้อย
เลยเลย พาเพิ่นเช็ครถก่อนนะครับ
เลยเดี๋ยวเชิญทางในเลยเด้อเลือกของแถมเลย
นี่ทุกคน พัดลมอ่ะตอนนี้
พิเศษช่วงนี้แถมพัดลมให้
พอดีเลยพอดีกำลังเปิดห้องใหม่
พอดีจักหน่อยก็ฮอตหน้าฮอนแล้วก็ได้ใช้งาน
แมนแมนแมน
วันที่แถมผ้าห่มให้ก็สวัสดีว่า
เจ้า
คือสิหนาวบ่ดน
อืม พอดีแล้วพัดลมนี่ใส่ง่ายเลย โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับทุกคนเนาะ หลังจากที่ซื้อรถมานะครับก็จะมารีวิวให้ดูครับพี่น้องว่า อันนี้คือรถที่ซื้อมาจาก ศูนย์นะครับผมเนาะศูนย์ของลาวแต่ว่าอะไรอะไรเป็นของไทยหมดนะครับทุกคนรุ่นนี้เนาะ น่าจะไม่มีผลิต หรือว่าไม่มีจำหน่ายที่ไทย แต่ว่า คืออะไรอะไรเนี่ยเขา เขานำเข้าจากไทยทุกคนแต่ว่าประกอบที่ลาวเนาะ เป็นบริษัท นะครับ ที่นำเข้าจาก อะไรจากประเทศไทยทุกคนเนี่ยเป็นศูนย์ Honda นะครับทุกคน นี่ครับ Honda เนาะนี่ Honda ฝั่งไทยน่าจะไม่มีครับรุ่นนี้เพราะว่าเป็นรุ่น เบฟรุ่นเนี้ยน่าจะ ใช้มาหลายปีแล้วทุกคน คือผมตัดสินใจซื้อของไทยเพราะว่ามันมันทนพี่น้องนะมันทนมา ใช้งานแบบคุ้มนะครับทุกคนราคาประมาณ ประมาณห้าเกือบห้าหมื่นนะครับทุกคนสามสิบ สามสิบสามล้านกีบ เกือบห้าหมื่นบาททุกคนโอ้โห ถือว่าซื้อนะครับ สามสิบสามล้านเนาะมาหารให้กับ หกแปดศูนย์ สี่หมื่นแปดทุกคนเนาะ ถ้ารถจีนรถเกาหลีนี่ก็มีครับพี่เนาะรถจีนรถเกาหลีรถมาเลเนี่ยก็มีแต่ว่า มันไม่ค่อยทนนะครับต่อสภาพในการใช้ที่ประเทศลาว รถถ้าเป็นรถมาเลกับรถจีนเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น เนาะไม่เกิน สองหมื่น บาทแต่นี่เป็นรถไทยผมแบบตัดสินใจซื้อครับพี่น้อง ทุกคนคิดว่ายังไงครับแพงไหมครับเนาะรถที่ลาว นะครับคิดว่าผมคิดถูกไหมพี่น้องที่ซื้อนะครับเป็นรถศูนย์ไทยเนาะเป็นรถของนะครับ อะไรจากประเทศไทยทุกคนคิดว่ายังไงพี่น้องนะ คิดว่าผมคิดถูกไหมครับทุกคนนะเพราะว่า ถ้าไปซื้อรถของมาเลของจีนเนี่ยน่าน่าจะใช้งานไม่เกินสองปี สองปีแล้วก็จะ พังนะครับทุกคน ผมขึ้นมาเวียงจันทร์เพราะว่ามี มีความคิด อยู่เวียงจันทร์ มานะครับมาเรียนนิดหน่อยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ แล้วก็จะกลับไปทำงานที่ไทยทุกคนมาเรียน ซ่อมโทรศัพท์นะครับทุกคนแล้วก็ไปหาจะไปหาตังค์ที่ไทยอีกแล้วก็มาเปิดร้านนะทำ ทำร้านซ่อมโทรศัพท์ทุกคน ไม่เกินประมาณ สองสาม อาทิตย์นี่แหละผมเรียนแล้วผมจบแล้วผมก็จะส่งรถคันนี้กลับบ้านเนาะ ส่งไปให้พ่อให้แม่อยู่ที่บ้านแล้วก็ผมจะขึ้นไปกรุงเทพ นะครับทุกคนเนาะ นี่นะครับ นี่ครับผมนะเป็นรถเดี๋ยวฟังเสียงกันครับทุกคนว่าเสียงมันจะนิ่มแค่ไหน เอากุญแจหาย เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับทุกคนนะ รถศูนย์ไทยนะครับพี่เนาะนี่ครับศูนย์ฮอนด้า นี่ทุกคน ฟังเสียงฟังเสียง เกือบครึ่งแสนครับทุกคนเนาะราคาแพงมากนะ ถ้าสมมติว่าเป็นรถฝั่งไทยนี่แบบ ถ้าห้าหมื่นนี่ต้องประมาณร้อย ร้อยยี่สิบห้าหรือว่า อ่าร้อยยี่สิบห้าอัพครับถ้าห้าหมื่น แต่เนี่ย ได้รถร้อยร้อยสิบเว็บรุ่นใหม่ เสียงเสียงเสียงทุกคนฟังเสียง เนี่ยนิ่มมากครับ ใหม่ๆเลยทุกคน นี่ถึงเขมรไม่ใช้เนาะ ถึงเขมรไม่ใช้ของไทยนะครับไม่ใช้ศูนย์ไทยเนี่ยผม ยังไงผมก็ซื้อทุกคนจะแพงแค่ไหนก็ซื้อนะครับเพราะว่าทนทานพี่หรอกที่ผมซื้อคันนั้นอะ ตอนที่ผมเรียนใหม่ๆเนาะอีซูซุ ซูซูกิสมาร์ททุกคนใช้มาสิบกว่าปีนะแต่ว่าตอนเนี้ยยังใช้อยู่ที่บ้าน ผมก็เลยอยากได้คันใหม่เนาะจะได้แบบ เดินทางสบายนะครับพี่น้องจะได้เดินทางสบายแล้วก็น่าจะไปเที่ยวแถวเวียงจันทน์นะครับก่อนที่ผมจะไปทำงานที่กรุงเทพเนาะ ก็เลยซื้อไว้เผื่อ เผื่อมาทำงานที่กรุงเทพแล้วแล้วก็มาขี่ที่บ้าน นี่ครับ เสียงพี่น้องนิ่มครับ นี่ทุกคนเลย มั่นใจ สิบกว่าปีเนี่ยยังได้อยู่ครับนะ นี่นะครับทุกคนเนาะประมาณนี้ครับพี่น้องนะทุกคนคิดว่ายังไงนะครับผมคิดถูกไหมพี่น้องที่ซื้อ รถของไทยแต่แต่ราคามันก็แพงครับ ราคาแพงกว่าของมาเลและของของจีนประมาณ สองหมื่น นะ สองหมื่น กว่าเกือบสาม ทุกคนคิดว่ายังไงแพงไหมพี่น้องเนาะผมคิดถูกไหมทุกคนนะ แต่ว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะซื้อของไทยเนาะยังไงก็แพงแค่ไหนผมก็สู้ครับพี่น้องเลยประมาณนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับทุกคนคิดว่ายังไงผมคิดถูกไหมครับเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีครับ